สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมพามาชมเป็นตู้โชว์นะครับ2บานเปิดนะครับบานทึบล่างนะครับขาตุ่มสีเสี้ยนขาวไม้สักแท้ๆที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าครับ วันนี้ต้องบอกว่างานชิ้นนี้นะครับเป็นงานสั่งของลูกค้าผมต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของรูปแบบเนี่ยครับเป็นมาตรฐานของทางโรงงานเราแต่ลูกค้าผมต้องการสั่งทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับอย่างที่เห็นตรงหน้าเลยต้องแอบกระซิบว่าหลังนี้ก็มีเจ้าของแล้วเช่นกันนะครับลูกค้าจากจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ สั่งมาไกลมากครับคุณลูกค้าแล้วก็มีตู้ของลูกค้าอีกหลังหนึ่งครับแล้วก็ใบนี้อีกหลังหนึ่งวันนี้ผมเลยขออนุญาตพาคุณผู้ชมแล้วก็เขาเรียกว่าแฟนเพจแฟน YouTube ทางบ้านมาชมกันนิดนึงนะครับงานสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ เบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าครับเจ้าตู้โชว์ใบนี้นะครับความลึกก่อนเลยขนาดลึกของมันนะครับอยู่ที่50เซนยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่1เมตรครับ สูงรวมความสูงบนถึงพื้นล่างเลยนะครับคุณลูกค้าอยู่ที่1เมตร90เซนติเมตรครับทำเป็นสีเสี้ยนขาวอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับด้านบนเป็น3ช่อง วางของโชว์ได้สวยงามมากนะครับวันนี้ผมเอาเรือโบราณนะครับมาเรียงโชว์ให้ลูกค้าเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูด้านใน ตรงนี้ก็เป็นมือจับเซรามิกนะครับสวยงามมากเปิดออกมามีกุญแจล็อกให้นะครับคุณลูกค้าตรงนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวครับคุณลูกค้าสามารถปลดออกมาได้เลยแบบนี้ครับ เปิดออกมาเป็น2บาน นี่ครับตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าผมถ่ายอยู่หน้าร้านนะครับตะวันกำลังเขาเรียกว่าส่องสวยงามมากๆด้านในคุณลูกค้าดูครับสีเส้นขาวทางร้านเราทำงานแบบละเอียดมากๆนะครับแบบนี้เลย ด้านบนด้านในทุกที่ครับแทบทุกจุดนะครับคุณลูกค้าผมทางร้านเราเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ สีเส้นขาวเนี่ยครับทำให้หมดเลยนี่ครับ ไม้แท้คุณลูกค้าครับ ท่านใดที่เพิ่งเคยเข้ามาชมนะครับการันตีเลยว่าของเราไม่มีไม้อัดนะครับด้านหลังเนี่ยไม้แท้หมดเลยนะครับการันตี 100% เลยนะครับตู้เราขายไม้สักครับไม้จริงอย่างเดียวเลยไม่มีไม้อัดครับผม ไว้วางใจได้นะครับซื้อกับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาไม่ต้องกลัวผิดหวังด้านล่างคุณลูกค้าเป็นบานทึบครับเปิดออกมาด้านในโล่งโปร่งเลยตรงข้างล่างตรงนี้เป็นกรล็อกนะครับเปิดออกมาแบบนี้ เนี่ยครับ ไว้สำหรับวางของเขาเรียกว่าที่เราไม่อยากโชว์ครับคุณลูกค้าอยากเก็บเป็นส่วนตัวหรือว่าเก็บแบบของที่แบบว่ามันไม่ค่อยสวยงามอะไรเงี้ยเราก็เก็บด้านล่างได้นะครับไม่โชว์แบบนี้แล้วก็ลงมาด้านล่างเป็นขาตุ่ม4ขาครับ สวยครับคุณลูกค้ารุ่นนี้นะต้องบอกว่าถ้าท่านใดชอบต้องสั่งนะครับรุ่นนี้เพราะว่าปกติทางร้านจะทำเป็นแต่สีเนื้อไม้นะครับมีกุญแจล็อกให้แบบนี้ มีแต่สีเนื้อไม้ครับคุณลูกค้าแต่วันนี้ทำเป็นสีเส้นขาวเพราะว่าลูกค้าผมสั่งเข้ามานะครับก็คือแบบตามแบบของโรงงานนี่แหละครับแล้วก็ทำสีเส้นขาวเข้าไป สวยครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวนด้านหลังให้ดูนี่เลยที่บอกว่าบางท่านกลัวนะครับด้านหลังเป็นไม้อัดหรือเปล่านี่ครับการันตีเลยแท้ๆครับมาดูงานจริงหน้าร้านได้เลยครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับไม่มีวันหยุดครับ เวลาก็ประมาณ8โมงจนถึง5โมงถึง5โมงครึ่งครับเดี๋ยวนี้เนาะอากาศหนาวเขาเรียกว่าช่วงหน้าหนาวคุณลูกค้ามืดไวหน่อยก็ประมาณนี้ครับลูกค้าวันนี้พามาชมครับตู้โชว์2บานเปิดทึบล่างนะครับขาตุ่มสีเสี้ยนขาวไม้สักแท้ๆที่เห็นตรงหน้าเลยต้องบอกว่างานสวยมากตัวนี้นะครับท่านใดชอบ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยราคาคุณลูกค้าตัวนี้ถ้าเป็นสีธรรมชาตินะครับอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับถ้าเป็นสีเสี้ยนขาว ส่วนต่างบวกเพิ่มไปประมาณ 1,500 บาทครับคุณลูกค้าครับสีเสี้ยนขาวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับใกล้ๆผมจัดส่งให้ฟรีมีส่วนลดให้ถ้าไกลก็ว่ากันตามระยะทางครับคุณลูกค้าไปส่งให้ได้ทุกที่ครับท่านใดอยู่แถวไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยอย่างเจ้าของใบนี้ครับอยู่สระแก้วเลยนะครับลูกค้าผม ก็ดูแลกันครับให้การบริการกันนะครับก็ฝากด้วยครับคุณลูกค้าครับท่านใดที่มีเพื่อนบ้านพี่ป้าน้าอาสนใจนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้จริงแนะนำเลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ก็ประมาณนี้คุณลูกค้าเดี๋ยวผมขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงแล้วที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ